สวัสดีค่ะ วันนี้มีออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ มาให้ดูอีกแล้วนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นล้อแฮมเมอร์นะคะ by Lenso ผลิตนะคะ 6 รูนะคะ เป็นล้อใหม่นะคะ ชุดนี้ล้อใหม่ยางมือ2นะคะ กว้าง 8 ออฟบวก 20 นะคะ ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ ใส่กับกระบะตัวสูงนะคะ ใส่ฟอร์ดใส่มาสด้าได้เลยไม่ต้องยกนะคะ ใส่อีซูซุใส่ วีโก้นะคะ ต้องยก 2 นิ้วนะคะ เพราะว่าเป็นยาง 75 นะคะ นี่ ล้อใหม่มาพร้อมยาง BF นะคะ BF 2657516 นะคะ นี่ สวยๆเลย ใครกำลังมองหาลายนี้นะคะ 6 รูนะคะ นี่มาแล้วนะคะ สวยมากๆเลย สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ ชุดนี้ งาน APP by Lenso ผลิตนะคะ ยาง BF 2657516 นะคะ ดอกหนาๆนะคะ นี่ ดอกยางนะคะ หนาๆติดหนวดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ เส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3นะคะ นี่เส้นที่4นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ติดหนวดสวยมากๆเลยนะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 20,900 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มาที่ร้านนะคะ พร้อมติดตั้งฟรีนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย ออฟโรดสายลุยนะคะ จะมี5รู6รูนะคะ นี่แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ
ขออีกนะครับ
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะคะเป็น ออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ 6 รูนะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่นะคะ กว้าง 8.5 ออฟ 0 เป็นล้อใหม่นะคะ ชุดนี้สภาพสวยไร้ริ้วรอยนะคะ ล้อใหม่ยางมือ2นะคะ ชุดนี้จะมาพร้อมยางเลนโซ่นะคะ 265 265 70 16 นะคะ นี่เป็นยางปี 22 นะคะ ยาง265 70 16นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ชุดนี้นะคะ เส้นที่1นะคะ เส้นที่2นะคะ เส้นที่3นะคะ เส้นที่4นะคะ ชุดนี้ราคา 16,900 บาทนะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ ใส่กับกระบะตัวสูงนะคะ 6 รูได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ยกเว้นนาวาร่านะคะ
เจ๊ยางไม่เสียครับ
ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ สอบถามรูปภาพและราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า